สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกล้อง Pro IP Camera ของเรานะครับ ไม่ว่าเราว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ หรือว่าอยู่ในบ้านนะครับ หรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราจะเข้าไปดูนะครับนะฮะตัวนี้ติดไว้หลายตัวเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าบ้านของเรานะครับ ผมเราก็จะเช็คดูนะฮะอ่าลองดูนะครับ โอเคอ่านี่มีคนวิ่งมาเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราคุยนะครับ ใครนะใครนะจะขโมยของนะใครนะนี่ปิดไมค์แล้วก็ฟังครับเอาไปแล้วครับไปแล้วครับ โอเคนะครับ ลองดูนะฮะแล้วก็สามารถจะนะฮะยับยั้งเหตุการณ์ได้อะลองมาดูนะครับโอเคครับ เราลองมาดึงดูหน้าบ้านของเรานะครับ ว่า กระเป๋าเราจะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับนะมันก็มีหมานะฮะบางทีคนใกล้ตัวอาจจะขโมยนะฮะอ่ากระเป๋ายังอยู่นะครับนะกระเป๋ายังอยู่เหมือนกล้องเลยนะครับ ใช้กล้องตัวไหนนะครับ ลองดูนะครับ นี่เลย Pro IP Camera ของเรานะครับผมเดี๋ยวลองทดสอบเสียงนะครับ ว่าจะได้ยินชัดเจนหรือเปล่านะครับผมลองถอยมาไกลๆนิดนึงนะครับ เราเรามากดตัวนี้นะครับ พูดใหม่ไอ้ใครนะขโมยของ หยุดเลยหยุดเลย โอเค เสียงจะสะท้อนนิดนึงเพราะว่าเสียงมันจะคมชัด ไมค์ของตัวกล้องจะดูดเสียงดีเลยได้เลยนะครับ ได้ยินไหมเสียงคนพูดหรือว่าเสียงคนขโมยของนะฮะเราก็สามารถยับยั้งได้เลยนะครับ โดยที่ของก็ไม่หายนะฮะกระเป๋ายังอยู่นะครับ อุ่นใจนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ ต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะก็ได้เหมือนกันนะครับนะฮะขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวกล้อง Pro IP Camera ของเราก็จะสามารถนะครับส่งสัญญาณถ่ายทอดสดเลยทั้งภาพและเสียงนะครับสามารถพูดและตอบโต้ได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆนะฮะอยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะครับ เราจะใช้สัญญาณ Wi-Fi นะฮะ Wi-Fi นะครับเชื่อมสัญญาณนะครับ ไม่ต้องเดินสายยาวนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อได้นะครับกับ Pro IP Camera นะครับผมนะฮะเดี๋ยวลองดูสไลด์นะฮะเดี๋ยวเราจะสไลด์ดูสมมติว่าโจรเดินหนีแล้วนะครับอ่าดูนิดนึงนะครับ แล้วก็หันหน้าได้เลยอย่างนี้เลยสไลด์อย่างนี้เลยนะครับนะฮะขณะนี้ก็เวลานะครับ เดี๋ยวนะครับอ่าขณะนี้ก็เวลาประมาณอ่านี่เลยครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับโอ้ก็เย็นมากแล้วนะครับ แต่ว่าภาพก็ยังคมชัดนะฮะจะแตกต่างจากกล้องทั่วไปนะครับ กล้องทั่วไปก็จะภาพเบลอนะฮะตัวนี้สีจะไม่เพี้ยนนะครับ ดูนะฮะสีนี่คมชัดเลยนะครับ นี่เลยนะฮะนะครับผมโอเคนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อได้นะครับ ติดตั้งง่ายครับนะฮะน็อตยึดเลยนะฮะจะมีขาแถมมาให้นะครับผมโอเคครับ